ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ผม JasonMaskChannel วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง mod เฟอร์นิเจอร์ใน Minecraft หนึ่งจุดห้าจุดหนึ่ง นะครับ เอ่อ ซึ่งวิธีการลงก็ง่ายๆครับ งั้นผมขอ ผมจะขอคุยเป็นแบบ เอ่อ อุจอุจจาระปัสสาวะเลยละกันนะครับ เพื่อการลงให้ราบรื่นนะครับ โอ้โห พูดซะนะครับ นะครับ อย่างแรกครับให้คุณเข้ามาโหลด
ฉันยังจำเสม่อที่เธอเคยบอกกับฉัน
เอ อ Forge ก่อนดีกว่าครับเนี่ย เดี๋ยวลิงก์ผมจะไว้ใต้ description นะครับ
คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย
อ่าแล้วก็ เลือก Forge เลยครับ ผมเอาเวอร์ชันล่าสุดเลยละกัน
นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป
เนี่ย บรรทัดนี้นะครับ แล้วก็ให้เลือกอันนี้ครับ ก็รอสักครู่ครับ
เหมือนมันเป็นโยงใย
เออถ้าได้ยินเสียงเพลงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดีหรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคนสนใจจะฟัง
อืม
เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ
สักครู่ครับ โอเคแล้วกลับมาต่อครับ เนื่องจากกี้นี่มันมีปัญหาทางเทคนิคนิดนึงนะครับ
มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร
เนี่ย เดี๋ยวไป เดี๋ยวเว็บนี้ผมจะเก็บไว้ให้นะครับใต้ใต้
แต่ใจ ใจฉันยังมีเธอ
ให้กด next เลยครับเนี่ยเราก็โหลดมาเลยครับ
คืนที่ไร้แสงไฟ
โอ้ ถ้าเด้งอย่างนี้ผมก็ต้อง ขอโทษด้วยครับ
วันที่ใจ
แต่ก็ลองโหลดครับ
มัวมน
เนี่ย ก็ให้เปิดขึ้นมาครับ
ขอเพียงใครสักคน
โอ้
ห่วงใย
เด้งกับ Windows แปดหน่อยนึงนะครับ
กัน
เนี่ย แล้วคุณครับไปที่
วันที่เสียน้ำตา
เอ่อ เดี๋ยวออกก่อนกัน
วันที่ฟ้า
เนี่ย
เปลี่ยนผัน
คุณครับไปที่
เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน
Start ครับ ตรงนี้แล้วก็ Run แล้วก็เปอร์เซ็นต์ App Data นะครับ ซึ่งผมไม่มี Start
ฝนที่ตกทางโน้น
ขออนุญาตนี้แล้วกัน เนี่ย เปิด
หนาวทั้งคน
นะดูตรงนี้ดีนะ
ทางนี้
พิมพ์นี้นะครับ เปอร์เซ็นต์
ยังอยาก
A P P D A T A เปอร์เซ็นต์นะครับ
ได้ยินทุกเรื่องรา
เปอร์เซ็นต์ App Data เนี่ย
ว
มันจะได้แฟ้มนี้มานี่
ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม
Minecraft ครับ
เธอพร้อมไป
ให้คุณเข้า dot Minecraft ไปเลยแล้วก็
หรือเปล่า
bin ครับ B I N E
อย่าลืมเล่าสู
แล้วก็ เนี่ยแล้วตัวนี้ครับ
่ กันฟัง
เป็นวินเนี่ย อืม ผมขอเปิดด้วย เซเว่น zip แล้วกันแล้วกันนะ เพราะผมไม่อยากจะ นี่ ปิดมัน เนี่ยพอเปิดขึ้นมาแล้วมันจะมีไฟล์เนี่ยครับ I F เนี่ย คุณลบเลยนะครับ เพราะมันพอสมมติเราลง mod ไปมันจะทำให้ ตัวเกมเราพังนะครับพูดง่ายๆเนี่ยให้คุณลากไปเลยครับ แล้วก็พอลง Forge นี่มันจะมีแฟ้มไอ้นี่ Animate I N F มาอีกทีนะครับเพื่อให้คุณลบไปอีกทีนะครับ
คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน
เรามันจะควบอ่ะ
ขอเพียงใครสักคน
เย็ดไป อ่ะ
ห่วงใยกัน
แล้วก็ลบไปเลยครับ
วันที่เสียน้ำตา
แล้วกดโอเคไปเลยครับ
วันที่ฟ้า
อ่ะ นี่ก็ปิดไปแล้วครับ
เปลี่ยนผัน
อ่ะ แล้วย้อนกลับมาที่ Minecraft แล้วครับ
เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน
เข้าแฟ้ม mod นะครับ M O D S
ฝนที่ตก
อ่ะ อันนี้เราไปโหลดตัว
ทางโน้น
นี่ก็ปิดเลยเอ้ยไม่ต้องปิดอ่ะก็นี้ให้
หนาวทั้งคน ทางนี้
อ่ะ แล้วก็เข้ามาเว็บนี้ครับให้เลื่อนลงมา
ยังอยากได้ยิ
เนี่ย แล้วก็จะมี Minecraft อย่างเงี้ยเวอร์ชันใหม่ล่าสุด กดดาวน์โหลดครับ จะโหลดด้วย ผมโหลดด้วย MediaFire แล้วกัน ไม่แน่ใจว่าใช่ mod หรือเปล่านะ น่าจะใช่แหละ เพราะตอนนั้นผมก็ลงอยู่แต่ก็ กระตุกเป็นบ้าเลยนะครับ อยากไปดูเฟซนะครับ
ยังอยากได้ยินทุกเรื่องรา
อ่า นี่นะครับ โอ้ เนี่ยให้คุณกดดาวน์โหลดครับ
เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหว
ให้คุณกดเริ่มดาวน์โหลดเลยครับ
หรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
อืม อ้าว อะไรคุณเปิดนี่
เธอยังขาดอะไรไหม
ครับหน้าจอ โอ้โห
เธอสู้ไหวหรือเปล่า
เปิดเยอะ จัดนะครับแหลกนิดนึง เนี่ย
อย่าลืม
มันจะได้แฟ้มนี้มานะครับ ให้คุณลากไปในไปในแฟ้มมอดเลยครับเนี่ย
เล่าสู่กันฟัง
นี่ครับ โอ้โห
เธอยังมีฉัน
เอ่อ โหลดเยอะจัง
อยู่ทั้งคน
ต้องลบบ้างแล้ว เนี่ย แล้วก็ให้คุณนะครับ เข้าเกม อ้าว เนี่ย Minecraft ไปเลยครับ ครับ แล้วก็รอมันโหลดตรงนี้นิดนึงนะครับ ของพวกคุณจะต้องโหลดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ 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 นะครับ แต่ผมมีแล้ว ก็เลยไม่ต้องโหลด อืมนะ เราลองโหลดผมครับ
เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหว
ดูว่ามันแข็งหรือเปล่า
อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหม
อ่า ไม่แข็งนะครับ
เธอสู้ไหวหรือเปล่า
เนี่ยกดมอดเนี่ย โอ้โห ติดแล้วนะ
อย่าลืม
ซึ่งเป็นรูปเดียวกับนี้ครับ
เล่าสู่กันฟัง เธอยัง
ยากนะครับ
มีฉัน
เนี่ย
อยู่ทั้งคน
มันจะมีเนี่ย รูปเนี้ย เจอ เนี่ย โอ้โห เหมือนกันเป๊ะเลยครับ เงี้ย โอ้โห ให้คุณเข้าเกมไปทดสอบดูครับ เออ ผม อืมงั้น
ฉันยังเป็นคนที่รักเธอหมดใจ
ไงก็เล่นได้แล้วครับ นะครับ <laughs> งั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อนละกันสำหรับการลง
ฉัน ยัง ได้แต่คิดถึง เธอเรื่อยไป
เอ่อ หมด
ฉันยังดูรูปถ่าย
เอ่อเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็
ที่เราชิด
งั้นผมขอลาไปก่อน
ไกล
สวัสดีครับ
อยู่ทุกวัน